สถานที่แล้วก็ ชื่นชมแทน พี่น้องประชาชนที่ การแบ่งพื้นที่ ผมไปตรวจเยี่ยมมาหลายพื้นที่แล้ว ที่เห็นแล้ว
ไปครับ
สองรายนะคะ แนวทางในการส่งเสริมของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ แล้วก็ส่งที่ห้างตอนนี้เราส่งห้าง
ปัญหาในการส่งออก โดยเฉพาะพืชผัก ผลผลิตการเกษตรท่านรองแม่ทัพภาคที่ 2และคณะ รวมทั้งท่านผู้นำหน่วยทุกท่าน
ครับลำดับต่อไปก็จะเป็นการกล่าว
นิดนึงครับเดิมก่อนหน้านี้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้นำผลผลิตไปขายที่ ยังห้างสรรพสินค้าบางส่วนแล้วก็ตลาดชุมชนของตัวเอง ปัจจุบันนี้พอ มีผลกระทบเนื่องจากคน อยู่ที่บ้านเป็นหลักนะครับ ก็เลยเอามาทางทหารเนี่ยจะเข้ามาช่วยรับซื้อ ผลผลิตทั้ง9แห่งเนี่ยคิดว่าพอเพียงต่อ กำลังทหารที่อยู่ตามแนวชายแดนของกองกำลังสุรนารีครับ พื้นที่อื่นของบุรีรัมย์ทราบว่ามีอยู่9สหกรณ์นะครับทาง กองกำลังสุรนารีได้ไปดำเนินการใน ส่วนสหกรณ์อื่นบ้างแล้วนะครับในอนาคต ก็จะมีการขยายไป ในพื้นที่ของบุรีรัมย์ให้ทั่วถึง ในการจัดซื้อกับพี่น้องเกษตรกรครับ ผู้บัญชาการทหารบกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในสถานการณ์ที่ การดำเนินการต่อไปของกองกำลังสุรนารี จะประสานงานกับทาง ด่านศุลกากร ที่จะมีการส่งเสริมการ ส่งออกไปขายยังประเทศเพื่อนบ้านด้วยในระยะต่อไปนะครับหากสถานการณ์ดีขึ้น